งานวันนี้ที่อู่ช่างสานพิมายครับ อู่ช่างสานพิมายเรารับงาน ซ่อมกลึงเชื่อมครับเครื่องจักรกลการเกษตร แล้วก็ งานโลหะทั่วไปครับงาน ซ่อมโลหะทั่วไปจะเป็นงาน เชื่อมงานกลึง ครับงานกลึงงานบิลลิ่งงานทำร่องริมอะไรพวกนี้แหละครับ เรารับบริการครับ บริการ พอกลึงเชื่อมงานทั่วไปครับหรืองานเกี่ยวกับเครื่องจักรกลการเกษตรอุปกรณ์การเกษตรครับ วันนี้ก็ใกล้ๆ สิ้นปีแล้วครับเราก็กำลังเริ่มทยอยเก็บงานที่สำคัญที่ลูกค้าเร่งด่วนครับ ก็มีงาน ต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับ งานต่อเนื่องจากเมื่อวานก็จะเป็นงานประกอบฝาไฮครับ หลังจาก